สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ วันนี้จะขอพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเราที่นี่แหละครับท่าน ที่พูดไม่ชัดคือฟันหลอนะครับท่านมันก็เลยออกกันเพี้ยนๆไปหน่อยต้องขอโทษขออภัยพี่เพื่อนๆน้องท่านเลยนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะเป็นปีพศอะไรนะครับลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับคือเป็นขึ้นผสมทองแดงนะครับอย่างนี้ครับที่กลับมาดูขอบเฟืองนี้เห็นทองแดงชัดเจนเลยนะครับท่านขอบเฟืองโกเกอยู่นะครับสวยงามโลกันนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้ครับยังไม่สึกหรอเท่าไหร่ครับสำหรับเหรียญนี้ครับ สวยงามโลกันครับตรงนี้ดูดิครับตัวหนังสือก็ชัดเจนครับแล้วก็บรมรูปท่าน บรมรูปของท่านก็นูนขึ้นมาอย่างเห็นชัดเจนเลยนะครับเรามาดูครับว่าเหรียญนี้คือปีพศอะไรนะครับนี่ครับที่กลับมาดูด้านหลังแล้วสวยงามเหมือนกันนะครับ แบบเก้าเหลี่ยมนะครับ ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับ สองห้าสามเจ็ดครับ นี่ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเนี่ยในเหรียญห้าบาทพระเศียรเด็กเนี่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับสองห้าสามเจ็ดจำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านสี่แสนสี่หมื่นสามพันเหรียญนะครับท่าน หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านสี่แสนสี่หมื่นสามพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับดุลสีนะครับอยู่ที่เหรียญละหกสิบบาทเท่านั้นเองครับท่าน หกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นอยู่ที่เหรียญละสิบบาทถึงสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ